วันนี้จะพาเที่ยวชมปราสาทสระกำแพงน้อยนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลขะยูง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นปราสาทศิลปะขอมสมัยบายนราวพุทธศตวรรษที่ 18 เป็นการก่อสร้างด้วยศิลาแลงและหินทรายนะครับ เป็นประกอบด้วยปราสาทที่หันหน้าไปทางทิศตะวันออก พอเดินเข้ามาผ่านซุ้มกำแพงเข้ามาจะมีห้องเล็กๆนะฮะอยู่ทางฝั่งซ้าย ซึ่งด้านบนของห้องจะไม่มีหลังคานะครับ น่าจะไม่ได้บูรณะตรงนี้ ส่วนด้านขวาก็จะมีห้องเล็กๆเหมือนกันครับ ซึ่งด้านบนของห้องจะมีหลังคา พอเข้ามาบริเวณภายในแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวปราสาทที่หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ ไปทางด้านซ้ายมือก็คือจะมีบรรณาลัยนะครับ อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของตัวปราสาทประธาน เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ นี่น่าจะเป็นบรรณาลัยครับ คนมาบรรณาลัยก็จะเป็นสถานที่เก็บรักษาคัมภีร์ทางศาสนา หรือเป็นห้องสมุดสำหรับเก็บรักษาหนังสือที่สำคัญนะครับ ตรงทางเข้าบรรณาลัยครับ จะมีภาพแกะสลักอยู่ด้านบนของซุ้มประตูสวยงามครับ เราจะเดินรอบๆไปนะครับ เลียบกำแพงไปทางฝั่งด้านซ้าย ถ้าหันหน้าเข้าตัวปราสาทนะครับ ตรงจะเป็นซุ้มประตูทางเข้า ตัวปราสาทประธานนะครับ ก็จะมีภาพแกะสลักอยู่ด้านหน้า อันนี้จะเป็นตัวข้างในตัวปราสาท อันนี้จะเป็นบรรยากาศด้านหลังบริเวณรอบๆตัวปราสาทนะครับ ก็จะร่มรื่น ส่วนนี้จะเป็นซุ้มประตูทางออกนะครับ บริเวณด้านนอกจะมีสระน้ำนะครับ หรือเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกใช้ในการทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ในพิธีสำคัญต่างๆของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี้จะเป็นบริเวณด้านนอกของปราสาทนะครับ จะมีความร่มรื่นครับ อยู่ติดกับทางหลวงหมายเลข 226 ระหว่างอุทุมพรพิสัยไปตัวจังหวัดศรีสะเกษครับ จบการรีวิวปราสาทสระกำแพงน้อย